ที่เหลืออย่าเพิ่งไปนะรอนี่ก่อน
สี่ดาวอ่ะ
เดี๋ยวผมดูให้ครับ
ไอ้บุ๊กเบิร์กอะไรอย่าเพิ่งหนีนะรอก่อน
อยู่นะ
ทุกคนอ่ะทุกคนเลย กดตังค์ก่อนนี้
ไปนอนเถอะไอ้เหี้ย
พรุ่งนี้ต่อไหมพี่
ไอ้เหี้ยไปนอนเถอะ
ดูสภาพเพื่อนกูด้วย
อันไหนมาอันนี้พร้อมคุยเลยไหม
พร้อมเลยครับ
ไอ้สภาที่ไปดูรี่มายัง
ไม่เบื่อ
เซอร์ เร็วเร็วเร็ว ขับรถหรือขับเครื่องตัดหญ้าเนี่ยไอ้สัตว์เร็วเหินเล่นเฮียอะไรสัตว์เร็วๆเขารอ
มีเหินเล่นด้วย
เขามารอเขาแบบ
พี่ไอ
มาเร็ว
ครับ
เล่นกับผมอีกไหม
ได้ มาสิ
แถนะรอบเนี้ยด่าผมผมแถนะ
แชร์ได้
สภารู้ว่าขับเครื่องตัดหญ้า
ไอ้เขาเขาไอ้แก๊งเขา
เอ้เล้งมีตรงไหน report ไหม รอบนี้ ไม่มีโอเคมีตรงไหนขอโทษโพยไหมครับทั้งสองฝ่ายคุยได้เลย
แบบถ้าเธอบัฟแรงกันไปก็ขอโทษด้วยครับเผื่อบัฟอะไรไปแรงไป
ยังเฮดเหมือนมัน
ขอโทษเหมือนกันครับ
อ่าเคลียร์เงินได้เลยครับ
เดี๋ยว
หนึ่งสามห้าหนึ่งครับ
ไอของของรอบที่แล้วเคลียร์แล้วใช่ไหม
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
โอเค
ครับ
อ่ะอ่าฝั่งเซอร์เรียบร้อยครับของเซอร์ไม่มีอะไรแล้วครับเซอร์เซอร์แยกย้ายได้เลยเดี๋ยวไดมอนด์เฮดอยู่ก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอโทษนะครับ
ขอโทษนะครับ
ครับ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมครับ
เอ็มดีเชิญเลยครับ เอ็มดี
โปรเทคแจ้งว่าอันนั้นนะคะพี่วัน
โปรเทคเดี๋ยวจะถูกโฮไว้ก่อนตอนนี้ของไดมอนด์เฮดสิบสี่วันแล้ว
ได้ค่ะ
อ่ะไหน อ่ะมัน เท่าที่ผมได้รับแจ้งมาก็คือ หลังจากที่ไดมอนด์เฮดคุยกับเซอร์รอบสอง แล้วไดมอนด์เฮดออกไป ฝั่ง SMD มีการไป ทำอะไรไดมอนด์เฮดเหรอเพราะไดมอนด์เฮดมาแจ้งสภา อ่ะไดมอนด์เฮดลองว่ามาหน่อยเขาเขามีไปแทงเหรอเพราะว่าผมถาม SMD เอ็ม ดี บอกว่าไม่มีนะ
อ๋อในช่วงระหว่างที่ผมคุยจบกับเซอร์ก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ที่ ที่ที่มึงโทรมาหากูอะที่มึงโทรมาหากูอะ
ก็คือน้องผมบอกว่าโดนโดนไล่กระทืบครับ
อ่ะมีมี
มีมีหลักฐานไหมที่โดนไล่กระทืบ
มี โอเวอร์เลมีอะไรไหม
มีไหมน้อง
ใช้ได้นะ
ต้องถามพี่ริวพี่รีวายอ่ะ
อยู่ไหนอะรีวาย
พี่รีวายอยู่วะ
ไม่มีวอล รีวาย ไม่รีรีวายอยู่กับใครบอกไปตั้งแต่แรกแล้วอยู่ไหนอะ
เออเราต่อหลังจากนั้นได้เลยไหมพี่วันน้องมันอยากเล่าต่อ
สักครู่ครับสักครู่เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์เคลียร์เคลียร์ทีละ
ต้องพี่รีวายเพราะพี่รีวายเขาเขาโกยอยู่ครับ เพราะพวกผมมันไม่ได้มี
อ๋องั้นถ้าอย่างนั้นนะครับพี่วันแล้วเรื่องเรื่องที่ เอ็ม ดี เรียกคืออะไรครับ ถ้าไม่ใช่ที่ผมพูด
เอาเอา
เอาหลังจากหลังจากที่พี่อ้วน
เอางั้นเล่าเลย
บอกบอกว่าอะไรนะเขามีตีต่ออะไรอ่ะ คือน้องผมไปเล่นร้านใช่ไหมบัสบัสไปเล่นร้านใช่ไหมน้อง
เอาเอาเอาก่อนไปเอาเอาพี่ก็เขาจะให้เราจุดเริ่มต้นเลยครับตอนก็คือจุดเริ่มต้นอ่ะไปที่
มึงจะเล่ายาวอีกแล้วกิด
แลนเขาเหมือนน้องบัสอ่ะไปจอดตรงแลนเขาเฉยๆรอเล่นร้านเนี่ยแหละแต่ว่ามันอยู่อยู่แลนเขาแล้วคราวเนี้ยจอดเฉยๆนะไม่ได้พูดไม่ได้อะไรเลยแล้วอยู่ดี
พอ แล้ว
คนในแก๊งเขาก็เดินมาที่รถแล้วก็เปิดประตูรถ
จะขึ้นรถ
จะขึ้นรถ
รอไอเบลเนี่ยมั้งพี่ไอเบลมันมันมันอยู่
คราวนี้พอบัสลงไปถามว่าเอ้ามันมาเปิดประตูรถทำไมอะไรเงี้ยเขาก็เลือกที่จะไม่คุยด้วย แล้วก็เฮ้ยไปไปเล่นดีกว่าพวกเราอะไรเงี้ย แล้วก็เบ้าพวกผมไปเลย แล้วก็แล้วสักพักสักสักสักพักหนึ่ง
ผมเล่าผมอยู่
ตอตอก็ขับตามไปแล้วก็ ขับตามไป
ไม่ผมจะไปถามจะไปถามว่าจะขโมยรถน้องผมเหรอ
มันนั่งพูดเยอะปวดหัว
แล้วเขาบอกว่าเอ้ยมึงมั่วรี่อะไรมึงเนี่ยมึงมั่วรี่อะไรของมึงเนี่ยอ้าวผมเลยงงไงพูดมึงกูอะไรเนี่ยผมแค่ถามดีๆว่าจะขโมยรถน้องผมเหรอ
อ่าแล้ว
อ่าแล้วพี่
อันเนี้ยก็
พี่อ้วนโทรมาก็บอกว่าให้หยุดเอ่อกระทืบกันแต่ผมถามคนในวอลแล้วในน้องในแก๊งว่ามีการกระทืบกันไหมน้องบอกไม่มีนะพี่
อืมก็เนี่ยปฏิไปต่อตอนที่กิจอยู่สภากับพี่อ้วนอ่ะแล้วพี่อ้วนบอกว่าให้ให้บอกคนในวอลว่าให้หยุดไล่กระทืบเดบันเฮด
อ่าใช่ อ่า
แต่ตอนนั้นอ่ะไม่มีใครแทงอะไรเลย
อืม แล้วแล้วน้องไปเล่นร้านใช่ไหมไปเจอไดมอนด์เฮดใช่ปะ
ใช่พี่มันเล้าผมต่อย
เอานะ
ไปกับสองคนเนี่ย
เราเราเราส่งเราส่ง overlay ได้เลย
ส่งผมส่งมาแล้วครับผมส่งมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูว่า
เป็นลิงก์ยูพี่
โอเคสักครู่
แล้วไอไอไอเรื่องร้านเนี่ยไอไอเรื่องที่แลนด์นี่คือใครอยู่อ่ะ บอกได้ไหม
ผมอยู่ผมอยู่
เรื่องที่แดนคืออะไร
เกิดอะไรขึ้น
ไม่ผมขอโทษไปแล้วนะ
เขาพูดว่าอะไร
ผมขอโทษแทนพี่รีวายไปแล้วนะพี่รีวาย
ตอนนี้ผมไม่อยู่ตอนนี้ผมไม่อยู่
ปีมันดำอ่ะ แล้วผมก็ขอโทษแทนไปแล้วบอกว่า
ถ้าถ้าจำไม่ผิดผมบอกว่าผมจะไปเล่นลี่นะ
แล้วแล้วทีนี้แล้วทีนี้ไอ้เบลมันก็ขับรถมา บอกว่าไปไปไปเถอะไป
พี่อ้วนครับ
story ต่อผมบอก
เซอร์แล้ววันนี้เขาเริ่ม story
มี story ต่อผมพูดแบบนี้
เป็นรอบสองอ่ะ
เริ่มเหรอ
ใช่เริ่มเริ่มประกาศเริ่ม
เริ่มห้า เริ่มห้า
หลักการอีกแล้ว
ห้าทุ่มประมาณห้าทุ่มยี่สิบ
มึงเลิกหลักการเถอะกู
ห้าทุ่มครึ่ง
เบื่อมึงจริงๆเลย
ประมาณ
อ่าแล้วอันนี้คือประกาศเริ่ม story แล้วตอนห้าทุ่มยี่สิบกว่าทำไมเขาถึง warp ไปเล่น airdrop กันร้านได้ล่ะเพราะว่าถ้าเกิดกรณีมี story ไม่สามารถ warp ได้ทุกกรณี
อืมมัน
อืม
ในคลิปยี่สิบเก้าพี่
ในคลิปมันห้าทุ่มยี่สิบเก้า
ใช่อันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้ไดมอนเฮดต้องผิดอยู่แล้วครับในส่วนนี้ เพราะว่าไดมอนเฮดรู้ตัวอยู่แล้วว่าตัวเองจะมีรี่ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า
ครับรับทราบครับ
เดี๋ยวสักครู่นะสักครู่นะขอฟังนี้แป๊บ อืม เท่าที่ดูที่ร้านน่ามีประโยคอะไรแรงจัดปลายจัดตายจัดอะไรสักอย่างนี่แหละ ที่มีการที่ SMD สื่อว่า Diamond Head มีการไปเล้าที่ร้าน
ยังไงนะครับพี่
เราน่าจะพูดคำว่าอะไรแรงจัดปลายจัดตายจัดอะไรสักอย่าง
ไม้ไม้ผมอ่ะ ผมบอกว่าเดี๋ยวผมผมบอกเพื่อนว่าผมเดี๋ยวผมเล่นเองครับไม้ผมแรง
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีอีกคนหนึ่งพูดอยู่ อีกคนหนึ่งครับไอ้ที่เราพูดอะผมผมได้ยินอยู่ แต่มีคนหนึ่งอะไรแรงจัดปลายจัดตายจัดสักอย่างนี่แหละ แรงจัดตายจัดอะไรสักอย่างนี่แหละครับ คนหนึ่งพูด
แรงจริงเปล่า
อ่าแล้วทีนี้ Diamond Head ไอ้หลักหลักฐานที่ว่าอ่า SMD ไปตีเรา มีมีไหมสรุป
นานนะครับ แต่เอาเป็นว่าเขาทำอย่างนั้นจริงๆเนี่ยเขาไม่ยอมรับก็ไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยเอามาดูเลยเอามาดูเลยเอามาดูเลย
คือมันยังไม่ได้กระทืบไงครับแต่ว่าไล่กระทืบก็ตามที่พี่อ้วนบอกให้เขาหยุดตอนที่ไปไล่อะครับ เรา
อันนี้ผมใช้หลักฐานได้ไหมหรือไม่ได้นะ
เอาเอาหลักฐานฝั่งผมเองเลยไหมครับ หรือว่ายังไง เพราะว่าพวกผมการันตีเลย
ผมเป็นเจ้าตัวไง
พวกผมไม่ได้แทงไม่ได้แตะอะไรเลย
ถ้างั้นถ้างั้นก็ไม่ได้ยากครับ ในส่วนนี้ ถ้า เดี๋ยวนะ
ไม่ผมก็พูดตรงตรงกับเขานะครับพี่อ้วนจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ผมก็พูดไปแล้วว่าก็มันมันยังไม่ได้กระทืบแต่ว่าไล่กระทืบแต่ว่าแบบมันขับรถหนีหรืออะไรกันอย่างนั้นไงครับก็แบบที่เขาพูดก็ถูกแล้ว
อืม
กระทืบนี่มันต้องลงมาลงมือมันนะ
เอาถ้างั้นถ้างั้นไอไอเรื่องเนี้ยเราจะเอาไงกันดีจากเรื่องร้าน เราเอาไงกันดีทั้งคู่ เอ็ม ดี น่าจะต้องการเล่นอยู่แล้วล่ะ
มันเรายังไงพี่ว่ามันเรายังไงอ่ะ
ก็ไออะไรอะแรงจัดอะไรอะไรตายจัดอะไรสักอย่าง
อะไรคือแรงจัดนะครับ
อะไรคือแรงจัดครับ
ผมจำได้แค่มีคำว่าตาย
แรงแรงจัดตายจัดอะเพื่อนเราคนหนึ่งพูด
ตายจัดอะไรมันไม่น่ามีนะตายจัดอะ
คือ
มันคือความหมายมันคืออะไรผมยังงงอยู่เลยตายจัด
ก็หลังจากฆ่าเสร็จแล้วแรงจัดตายจัดตามคลิปที่ส่งให้พี่อ้วนเลยครับ
ตายจัด
เราคนพูดเอง
เขาได้ยิน
คืออะไรวะพี่ผม
ทำไมพี่ว่าเขาได้ยินล่ะทำไมเราไม่รู้
ตายจัดคืออะไรอะ
ไม่รู้แต่
ความหมายคืออะไรมันไม่มีความหมาย
พูดอะ
มันจะเป็น
เราคนพูดผมพูดแค่ว่าไม้ไม้กูแรงเพื่อนออกเลย
แล้วมันจะมีคลิป
แล้วพูดว่าตายตายครับ
ก็เอาตามหลักฐานนะครับ
ใช่ครับตาม
ส่งหลักฐานได้
พูดไปเรื่อยมันก็พูดได้ครับ
อันนี้แถไม่ได้ครับเพราะมันมีคลิป
พี่กิตก็
แถ ครับ
แถอะไรครับ
อืม แล้วเราจะเอาไงกันดีครับ เพราะถ้าในมุมผมผมก็ผมก็มองว่ามันมันก็เป็นการล้อหลอกระดับหนึ่งอยู่นะ
แล้วพี่วันมองกันนะครับ
ใช่ครับ คือมันมีคำอื่นพูดได้เยอะแยะครับ มันไม่จำเป็นต้องพูดคำประเภทพวกนั้นก็ได้อะ
จริงครับพี่
ไม่รู้ดิ คือในมุมผมการการคอกับเพื่อนหรืออะไรมัน มันคำคำพูดมันมีเยอะแยะเลยอะหรือจริง ๆ มันไม่ต้องพูดเยอะก็ได้อะมันมันมีมันมีคำที่
พี่ตั้มสรุปว่า
ที่พูดเยอะแยะไปหมดเลยอะ
ร้านมันตีได้ปะตีไม่ได้ก็ปล่อยแม่งปรับไปดิอะไรวะงงวะสรุปตีได้ไม่ได้วะ
มันได้แล้วครับ มันเปลี่ยนแล้วครับน้อง
ผมก็พูดตามปกติอะ
ผมดูคลิปได้ไหมครับ
พี่อ้วนยังไง
พวกผมพวกฝั่งพวกผมดูดูบ้างได้ไหมครับ
ได้บ้าง
เราดูได้ครับ เราดูได้ เราเปิดห้องส่งหลักฐานไว้รอเลยครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ครับ
เจครับ
ได้ครับ
ถ้าเปิดแล้วบอกเลยครับ
อ่าเปิดแล้ว
นะครับ ดูได้เลย
ขอขออีกทีได้ไหมครับพี่อ้วน
อืม
ผมอยากดู
เอาเดี๋ยวเอาเอาเอาได้เอาเดี๋ยวเอา
เดี๋ยวมาเฮดิเคน
หาลูกค้าบอลให้ดีด้วย
ตายตายตายเพื่อนตาย
เผื่อสิบชุดเนี่ยตีเอตีบวกห้าติดอ่ะ
ตายตายเพื่อนตาย
เฮ้ยเดี๋ยวลงให้เพื่อนไม้ไม้กูแรง
แรงจัดตายสัตว์
ฮะเรานะ
ฮัลโหลชุบชุบเขาหน่อยดิ
เอ้ยเดี๋ยวชุบให้เพื่อน
ชุบชุบชุบหน่อย
ไม่ป้าอาจจะยัง
อินด้วยเหรอ
ตายตายเพื่อนตาย
เฮ้ยเดี๋ยวลงให้เพื่อนไม้ไม้กูแรงคลิปแล้วถ้าทีนี้โดนก็แม่งให้โดนกระทืบให้ได้อีเวน
พี่ว่าแล้วจังหวะที่พูดเลย
ไอ้สำเวนเฮ้ย
ตอนเสียแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ก็
มันมันเป็นกิจกรรม
กิจกรรมครับ
มัน
กิจกรรมของได้แล้วครับ
เพิ่งรู้ครับโทษทีครับ
เฮ้ย
ครับพี่ว่าอ่ะแต่ว่ากิจกรรมส่งได้แต่ว่าคือเขาสลบอยู่คือว่าซื้อ story ได้ถูกไหมครับ
ได้ครับกิจกรรมทุกอย่างยังเหมือนเดิมครับ แค่กิจกรรมเล่นลี่ได้ครับ
โอ้โห
แค่มีเพิ่มมาเท่านี้ครับ แต่ไอการเล่นลี่นี่ก็คือประเมินนะไม่ใช่ว่าทุกเรื่องเล่นได้นะก็ประเมิน ก็อย่างก็อย่างที่ผมดูอันเนี้ย ก็ถามว่าเล่นได้ไหมในมุมผมผมให้เล่นนะแต่ก็ขอดูไฟล์ดูเงินเดิมพันก่อนละกัน ผมผมมีในใจของผมแล้วล่ะแต่ผมขอดูก่อน
มันเพิ่งมันเพิ่งยังไม่ถึงอาทิตย์เลยพี่ ก็เหมือนเดิมมันก็เป็นแพทอุ้มอยู่ดีอะ
อันนี้เล่นกันไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย
อ่ะก็เพิ่งล่าสุดก็เขาจ่ายจบไปใช่ไหมตอน
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
จ่ายจบเหรอ
เกียรเทียวนะ
มันยังไงคือไม่เล่นเหรอ จ่ายจบเหรอ
นี่รีกันแล้วแล้วคราวนี้พี่อ้วันจำได้ไหมเหตุการณ์ที่มาเขามาจ่ายจบอ่ะเขาบอกคนไม่พร้อมอะไรสักอย่างแล้วผมก็ยอมจบให้
อย่างนี้จ่ายจบอย่างนี้นับไหมวะ
น่าจะตอนนั้นพี่ต้าเป็นคนคุยพี่ตอนนั้น
นับมั้งครับเพราะว่าได้ protect ไปด้วย
เดี๋ยวสักครู่ฮะไม่ไม่ไม่น่าได้ครับ
ไม่ได้
ไม่น่า
ไม่น่าได้ แต่สุดท้ายมันก็คือมีปัญหากันมีดีกันนะพี่
เดี๋ยวสักครู่ครับสักครู่
ไฟตรงผมเล่นให้ได้นะแต่ถ้าไฟอุ้มผมก็
ได้ตู้อีกสองสามใบอ่ะ
ขอเพ่นปลาลาบไม่กระจายอะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่
ได้แค่หกแสนเองไม่ได้เก้าแสนไม่เหรอ ตลกอย่างไว้อ่ะ
ร้องดิ ร้องเลย
แซมจับสนับให้หน่อยได้ไหม
สนามแซมเอ้ยไม่มีแซม
ใช่แซมเหรอเขียวหรือว่าแซม
ไม่มีใครแล้วมีมึงคนเดียว เลย
โอ้ไอ้เหี้ยคำแค่นี้เองนะเว้ยพี่เหี้ยสาระแบบจริงๆนะไอ้เหี้ย
หวยและสาระชิบหาย
มึงมึงเลิกเป็นอย่างนี้ได้ปะกูขอร้องบางทีกูไม่ชอบอ่ะมึงอย่ากลืนน้ำลายตัวเองกันเยอะดิ
ดูคลิปแล้วไม่ใช่เหรอพี่
ทำไมทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะไม่ทีตัวเองทำไม่
สาระ เฮีย
ไม่
เคยได้ตีไหมอะพี่จากเรื่องแค่เนี้ยผมถามจริงเคยได้ตีไหม
ไม่เคยได้ตีแต่แล้วสุดท้ายมันก็โดนตีตลอดนะจริงๆแล้วอะ
พี่ ถึงเราอะเราโดนมันทำอย่างเงี้ยเราเคยได้ตีไหมเมื่อก่อนอะไม่ได้ตีเลย
เคยนะทำไมจะไม่เคยรู้ได้ไง
ไหนในร้านไม่เคยนะ
ไม่แล้วแล้วเอางี้ไม่ไม่ไม่แล้วเอางี้กูงั้นกูถามเรื่องเรื่องเรื่องหนึ่งแล้วถ้าไม่ไม่อยากตีกับมันไปไปวุ่นวายกับมันทำไมวะ อ่ะ
มันมาวุ่นวายกับเราเองนะ
ไอไอเฮียเนี่ยนะไอเฮียร้านอ่ะนะหมายถึงเรื่อง
ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้มันมาไล่ยิงยางเรา
ใช่แต่เอางี้แล้วกูทำอะไรได้มึงก็ลองยืนเถียงเขาดิ
ไม่แล้วที่แล้วที่ร้านคือมันตีได้ใช่ป่ะกิจกรรม
เออใช่มันเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนแล้วกิจกรรมอ่ะเราอะไรตีได้หมดเลยตอนเนี้ย
โอเค
เปลี่ยนแล้ว มันอัพแล้ว
ผมคุยกับพี่ต้าแล้วครับอันนี้
กิจกรรมโดนได้แล้ว
รอบที่แล้วไม่ได้นับเพราะว่า
จบเท่าไหร่เดี๋ยวหา
ผมก็ไม่ได้รับ
ตังค์มาจ่ายจบไป
อะไรด้วยนะครับ
อ่าพี่อ้วน
ผมรวมกัน
พี่อ้วนลองดู story ย้อนหลังนิดนึงพี่เพราะว่าที่จำได้มันมีปัญหากับประเทศติดต่อกันบ่อยอ่ะไม่ไม่ได้อาจจะไม่เกิด
มันมีทั้งหมดกี่ครั้งดีกว่าเออมันต้องดูว่ามันมีทั้งหมดกี่ครั้ง
วะ น่าจะเป็นสองเอาไปกิบ
สอง
ห้าศูนย์ห้าศูนย์
ห้าศูนย์สองรอบ
เพราะมีห้าศูนย์สองรอบแล้วก็มารอบที่สามก็ที่ที่ประกาศแล้วแล้วก็ยกยกเลิก พอพอคนไม่พร้อม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูแป๊บ
ครับเมื่อกี้มันหกแสนเอา
ไอ้ท็อปช่วยพี่ดูหน่อยเขาเล่นกันมากี่รอบแล้วภายในหนึ่งอาทิตย์
เนี่ยหรือมึงคิดว่ามึงพูดได้ดีกว่ากูอ่ะมึงเดินออกมาคุยเลยอ่ะกูจะฟังมึงคุย มึงออกมาคุยเลยมึงว่าแต่กูคุยไม่ได้มึงเดินเดินออกมาคุยเลย มาดิ
มีหนึ่งเจ็ดแล้วก็อะไร
คือผมไม่ได้บ่นพี่คือผมแค่เข้าใจปะ
หนึ่งกับเจ็ด
ไอ้เหี้ยมัน
ก็ใช่ไงถ้าถ้ามึงถ้ามึงเข้าใจว่าไม่ได้บ่นกูอ่ะมึงก็ไม่ควรพูดอย่างงี้กูเว้ยเพราะว่ากูก็รู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไร
คือผมไม่ได้พูดหมายถึงพี่เลยนะผมหมายถึงว่าเรื่องแค่นี้มันเล่นได้เหรอ
มีวันที่สิบสามที่จ่ายจบล่าสุด
แล้วพี่อย่ามาหงุดหงิดใส่พวกผมเว้ยไอ้เหี้ยผมก็แค่แบบ
อันนี้ไม่ได้
ตัดเพราะอ่ะไอ้เหี้ย
กูก็หงุดหงิด
แค่นี้
จากจากแม่งเหมือน
แล้วก็เป็นไฟตรงถูกไหมพี่
กันนี่แหละ
ใจเย็นทุกคน
อันนี้ต้องเป็นไฟตรงครับ นอกนอกนอกจากว่าเราอยากตกลงนะแต่ถ้าเราตกลงไม่ได้
ได้
ได้ได้ได้
ได้ครับไปตรงก็แม็กกับพีห้าไฟห้าเอ็ม
อ่ะเดี๋ยวมันเฮดยังไงเดี๋ยวมันเฮด
ครับครับ
มันเป็นไฟตรงตั้ม
หนึ่งไฟหนึ่ง
จะคุยไหมจะ
ครับหนึ่งไฟหนึ่ง
คุยเลยคุยเลยเอาดิลองคุยดูดิ
ได้ไหม หนึ่งไฟหนึ่ง M
เอเดนบีห้าไฟห้า
อันอันนี้อันนี้กวนหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่กลัวครับพวกผมไหวแค่นี้ครับพวกผมไปเล่นมาด้วยครับ
มันขั้นต่ำมันสามไฟสิ
เนี่ย
ไม่แต่เราแต่เราดูการกระทำเราแบบนี่เลยนะ
ก็ทำอะไรครับ
กี่นาที
คือรู้ไหมก่อนก่อนผมไปโดนเราอ่ะพี่วนเพิ่งเตือนว่าเอออย่าไปทำอะไรเขานะแต่ดูดิแป๊บเดียวโดนเลย
ผมไม่ได้เราอะครับ
ครับครับครับ
ครับครับ
อ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมตัดเลยผมให้เล่นให้สี่ไฟสอง M ครับเพราะมีแค่เรื่อง
สามได้ไหมครับสามได้ไหม
อ่าพี่อ้วนแล้วก็ต้องปรับกิจกรรมเขาด้วยแบบไอ้เรื่องที่เขา
กิจกรรมอันนี้ต้องโดนอยู่แล้วครับ แต่ทีเนี้ยมันจะมีเรื่องไอ้เนี่ยไอ้ตั้มไอ้เรื่องที่เขาไปไล่พยายามไล่อะไรมึงเนี่ย แล้วก็จะมีเรื่องที่ เอ เอ็ม ดี แจ้งว่ามึงพยายามขึ้นรถเขา
ร้านกลางไหนมึงวะ
ต้องการหลักฐานนะถ้าไม่มีหลักฐานเรื่องนี้ผมยกออกนะ
อ่างั้นผมขอส่งไอ้คลิปเปิดประตูรถได้ไหมครับ
อ่ะเราลองส่งมาเลยครับ
มาส่งเลยไอ้คลิปเปิดประตูรถอ่ะ
แล้วมันเทสแล้วก็ที่ตั้มที่มึงโทรมาหากูว่าเขาพยายามไล่กระทืบมึง
ปรับปรับได้เลยครับ
สักครู่นะ
สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับก็ใครที่เอ่ออยากเป็นสายเลือด Diamond Head นะครับ เฟซตั้มซอยแบดรออยู่นะครับทักเข้ามาก็ได้ขอคอมแรงนะครับถามว่าทำไมต้องคอมแรงนะครับตีกับพวกที่นี่คอมไม่แรงตีไม่ตายนะผมบอกจากใจเลยในวงฟงวงไฟลองมาแล้วครับลองวิเคราะห์หรือคุยกันมาแล้วมีผลเยอะจริงๆนะครับเพราะว่ามองไปถึง story อุ้มนะครับใครที่ทักมาแล้วหรือผมยังไม่ได้ตอบใครหรืออะไรลองทักมาหาผม
มันดูไอ้นี่อยู่แล้วดูดูตามว่าโดนปรับครั้งแรกหรือครั้งสอง
ได้นะครับ อันนี้ผม
ถ้าครั้งแรกก็ห้าแสน
ขอเลยเพราะว่าจริงๆก็ทักมาเยอะแล้วก็มีได้ตอบบ้างบางคนก็ไม่ได้ตอบหรือว่าผ่านเข้าใจไหมบางทีมันอาจจะมีตกหล่นบ้างนะครับ
ไอ้ท็อปเช็คดิ
เท่ากับว่า
ปรับเดือนนี้กิจกรรมกี่ครั้งละครั้งนี้
เท่ากับว่านั่นแหละครับใครที่อยู่ STAR TOWN หรือว่ามีอาวุธอะไรเงี้ยก็ลองทักมาได้ครับกูเริ่มแบบโมโหแล้วเหมือนกันจริงๆเหนื่อยเหนื่อยแล้วเหมือนกันครับเหนื่อยที่ต้องเป็นอย่างนี้เหมือนกัน
อืมงั้นไอ้เรื่องกิจกรรมนี้อันนี้โดนห้าแสนเอามา
ใส่ใส่ที่ผมเลยก็ได้
ใส่ที่ผม
ไอ้ท็อปเอาไปปรับห้าแสน
ปิดกฎกิจกรรมนับครั้งที่หนึ่ง เรียบร้อยครับ
อ่ะเอาอันนี้ก่อนเอามาเอาเรื่อง story ก่อนยังไง สรุปกี่ M ครับกี่ fight กี่ M มาเคลียร์ก่อนมา
มันมันได้สูงสุดเท่าไหร่อ่ะพี่อ่ะไอเนี้ย
ก็ถ้าตกลงไม่ได้ผมตัดที่สี่ fight สอง M อ่ะ
พี่ตั้มตอบแชทส่วนตัว
ได้ครับ
แล้วจ่ายจบได้ไหมครับ
หน่อยได้ไหมครับ
อ่ะถ้าเป็นจ่ายจบ
ไม่เอานะไม่เอาไม่เอาเอาเอาเล่น เอาเล่นก็ได้ครับพี่
เอ็มดีเอาเล่นไดมอนเฮด
แล้วแล้วผม
ผมผมผมจะออกกันเยอะครับไม่คนหน้าไม่ถึงครึ่งครับ
ออกเยอะแล้วทำไมตอนเล่นกับเซอร์ก็ยังขอเซอร์เล่นอีกรอบได้เลยเนาะไม่อยู่ดี
ก็มาวันนี้ครับวันนี้ไง
ก็วันนี้ครับมันวันนี้วันท้ายแล้วครับ
แล้วก็เรื่องของคุณครับ
ที่ไดมอนเฮดจะสื่อก็คือ
ครับผม
ต่อให้เล่นไปก็คนก็ไม่มาอยู่ดี
น่าน่ามีประมาณสองคนนะครับพี่วัน
เออ
เล่นได้ไหมครับ
ว่าไง
นั่นเรื่องของฝั่งเขาแล้วพวกผมจะเล่น
โอเคเอาครับสองคน
ครับ
แต่ไดมอนเฮดมันจะ
ไม่แต่แต่ตอนผมงงนะตอนนั้นผมผมแบบแทบไม่มีคนผมก็มาเล่นให้พวกคุณนะ ผมตามแบบคนมา
ตอนไหนครับจำไม่ได้อะนานยังครับ
เป็นชาติแล้วครับ
อ๋อโอเคครับ
ปล่อยมัน
ด้านไหนดูแป๊บ
ปั่นจังวะ
พอแล้ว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 ครับ
ว่าเขาพร้อมเล่น
เอาเอาสี่ fight สอง M ครับวันไหนครับ วันนี้กี่โมง
ตอนนี้เลยก็ได้ไหมครับเอาไหมตอนนี้เลยก็ได้
วันนี้สองทุ่มครึ่งครับพี่
อ่าตอนนี้ผมผมยังอยู่นะได้เล่นกัน
ก็เรื่องของคุณนะผมเอาตามสภาครับ
ครับมาเรื่องของคุณครับ
พอแล้วครับ พอแล้ว
อะไรอะไรก็เรื่องของผม
ขอโทษครับพี่วัน
พอแล้วครับทั้งคู่เลย พอแล้วครับ
แอบร้อน
วันนี้สองทุ่มครึ่งครับสี่ fight สอง M
ครับ
แต่แต่เขาต้องมาถูกไหมพี่
เบอร์
ไม่เอาแบบเดิมนะ
ดีครับ
เก้าศูนย์เก้าแปดห้าครับ
เก้าศูนย์เก้าแปดห้าฝั่งดับเบิลเฮครับ เบอร์เดิมไหม
เบอร์เดิมเลยครับพี่
โอเค ระหว่างนี้งดบัฟงดแซะนะครับ
ครับ
ต่างฝ่ายต่างอยู่นะ โตเป็นควายนะ อย่าต้องให้เข้ามาดึกๆอีกนะ
ครับพี่
เข้ามาดึกรอบนี้นี่มีปัญหากูนะทั้งคู่เลย
กูจะนอนใช่ไหมพี่
ได้ได้ครับพี่วันได้ครับพี่
นะวันนี้กูเคลียร์สองเมืองกูเหนื่อย
เข้าใจครับพี่เข้าใจครับ
แยกย้ายเลยครับ
ครับครับสภาครับ
เดี๋ยวพี่วันเราคลิปให้ผมส่งเลยไหมพี่ ผมเพิ่งอัพเสร็จ
ส่งส่งทิ้งไว้เลย ส่งทิ้งไว้เลย
ได้พี่
ทั้งคู่เลย ส่งทิ้งไว้เลยทั้งคู่เลย